รู้สึกว่า เราไม่ย่นย่อเราไม่ย่อท้อกับอุปสรรคหรือสิ่งที่มันเคยเป็นขวากหนามหรือสิ่งที่มันเคยเป็นหลุมเป็นบ่อเมื่อในอดีต แต่เรากำลังจะ ต่อสู้กับความล้มเหลวนั้นเพื่อให้ได้รับความสุขและความสำเร็จอย่างไรตรงนี้ต่างหากนี่ที่เป็นแนวคิดของพี่ศักดิ์นะครับขอหัวใจรัวๆนะครับให้กับแขกรับเชิญผู้ชายคนนี้แน่นๆสักหน่อยครับ พี่ครับ สุดท้ายเลยนะครับสุดท้ายแล้ว <coughs> ผมอยากจะ ให้พี่เนี่ยกล่าว นะครับสิ่งที่ผมพูดมาทั้งหมดเนี่ย ที่ถามพี่ทั้งหมดที่พูดมาทั้งหมดเนี่ยอยากให้พี่กล่าวมานิดนึงว่าพี่มีอะไรอยากจะกล่าวฝากเป็นแนวคิดให้กับพี่น้องในธุรกิจฟ้าหลวงที่เป็นฟ้าเดียวกันของพวกเราในวันนี้บ้างครับเชิญเลยครับพี่อยากฝากอะไรเต็มที่เลยครับผมเชิญเลยครับ
ครับอาจารย์ จริงๆแนวคิดของผมในธุรกิจฟ้าหลวงนะครับผมว่า
ครับ
ตั้งแต่เริ่มเข้าผมเริ่มสมัคร มาเมื่อ19 ธันวานะครับ19 กุมภาพันธ์19 กุมภาพันธ์นะครับ
ครับ
นี่เพียงแต่เริ่มธุรกิจนะครับเรายัง เริ่มก่อตั้งนะครับเริ่มก่อตั้ง ในส่วนของภาคใต้นะครับนี่ผมพูดเฉพาะส่วนของภาคใต้จริงๆธุรกิจฟ้าหลวงเนี่ยมันมา ประธานตั้งมา6นี่เข้าย่างปีที่7นะครับปีที่7ที่ผมเรียนรู้มานะครับปีที่7นะครับ
ครับ
เวลาก็ไม่น้อยนะครับอย่างผมนะครับเข้ามาธุรกิจฟ้าหลวงนะครับ ยังไม่ถึง3 เดือนนะครับอาจารย์ยังไม่ถึง3 เดือนเลยนะครับแต่ว่า แค่จุดเริ่มต้นนะครับเรา ขอแค่ความอดทนนะครับแค่ความอดทนแค่เริ่มต้น บางคนหลายคนคิดนะครับหลายคนคิดว่าเข้ามาทำไม่ได้นะครับทำไม่ได้ทำไม่สำเร็จ เราไม่สามารถทำได้ในธุรกิจฟ้าหลวงผมว่าไม่ใช่นะครับจริงๆจริงๆอันนี้แค่เข้าเลขนะครับเข้าเลขที่เราจะเข้าให้ประสบความสำเร็จเนี่ย ต้อง ใช้ระยะเวลาอย่างฟ้าหลวงเนี่ยเปิดมา7 ปีย่างเข้าปีที่7นะครับเราแค่3 เดือนเราเพิ่งจะ เลขเริ่มนะครับเพิ่งจะเกิดนะครับเพิ่งจะเรียนรู้นะครับเพิ่งจะเข้า ศึกษานะครับเพิ่งจะรู้ว่า บริษัทมายังไง ฟ้าหลวงมายังไงนะครับ ตัวผลิตภัณฑ์มายังไงเราเพิ่งเริ่มเพิ่งรู้นะครับแต่ว่าอนาคตนะครับถ้าผมว่ายืดระยะเวลานะครับยืดระยะเวลาเกิด ยืนยาวมาสัก7 ปีนะครับเหมือนที่ฟ้าหลวงยืนหยัดมาได้ทุกวันนี้นะครับ7 ปีปีที่ 7นะครับผมว่าเรา
ครับครับ
น่าจะสำเร็จกันทุกคนในธุรกิจฟ้าหลวงนะครับผมว่า
โอ้
ให้เราเชื่อมั่นนะครับเชื่อมั่น
ครับ
ในระบบนะครับในระบบบริษัทในระบบผู้นำนะครับ
ครับ
ทุกอย่างทุกอย่างเลยนะครับผมว่าตรงนี้เราต้อง
อืม
ระยะเวลาเป็นสิ่งสำคัญนะครับ
ครับ
อยากประสบความสำเร็จเร็วหรือช้านะครับมันอยู่ที่ตัวเรานะครับแต่ว่าผมว่าทุกอย่างนะครับทุกอย่างนี่ต้องใช้เวลานะครับไม่ใช่เข้ามาวันเดียวแล้วอยากประสบความสำเร็จอยากให้ไปถึงดวงดาวนะครับ
อืม จริงครับ
ทุกอย่างทุกสิ่งทุกอย่างต้องใช้เวลานะครับ
จริง ครับครับ
ต้องอดทนนะครับ
ครับ
อาจารย์
ครับผมขอบคุณมากๆเลยพี่ศักดิ์ครับขออีกนิดหนึ่งนะครับขออีกนิดหนึ่งนะครับผมเชื่อว่าคุณผู้ฟังน่าจะอยากรู้เหมือนผมเหมือนกัน ในมุมมองของพี่ศักดิ์เนี่ย ธุรกิจฟ้าหลวงที่ภาคใต้ <coughs> ถือเป็นธุรกิจ ไม่เก่า แต่เป็นธุรกิจใหม่ของภาคใต้ ในขณะเดียวกันนะครับมันก็มีคู่ต่อสู้ที่ภาคใต้ ก็หลายค่ายหลายคู่ต่อสู้ ในมุมมองของพี่เนี่ยพี่คิดว่าเราจะสามารถนำพา ฟ้าหลวงเนี่ยให้กระจายไปทุกหย่อมย่าในภาคใต้ ด้วยฝีมือและกลไกของพี่ศักดิ์แล้วก็ผู้นำทุกท่านในภาคใต้ด้วยพี่น้อง ทั้งพี่น้องไทยพุทธมุสลิมทางภาคใต้เนี่ย ให้มันกระจายไปเหมือนฝนตกทั่วฟ้าอย่างนั้นเนี่ยในระยะเวลาไม่นานเนี่ย นะครับ พี่ศักดิ์คิดว่ามันเป็นไปได้ไหมครับ
ตรงนี้ผมว่าเป็นไปได้ครับอาจารย์ จริงๆธุรกิจฟ้าหลวงเนี่ยผมว่าการออกพื้นที่นะครับออกพื้นที่ออกตะมานนะครับลงพื้นที่นะครับ
อืม ครับ อืม
ผม ธุรกิจเครือข่ายนะครับที่ว่าเข้ามาตั้งแต่ผมเข้าธุรกิจฟ้าหลวงมา
ครับ
ติดต่อมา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 เป็นสิบสิบบริษัทนะครับแต่ว่าทำไมถึงผมมั่นใจในธุรกิจฟ้าหลวงนะครั
ครับ
บผมมั่นใจตรงนี้ว่าธุรกิจฟ้าหลวงนี่เราสามารถฝากชีวิตนะครับฝากไว้เป็นอาชีพนะครับ
อืมอืม
ฝากที่ว่า สามารถที่จะนำพานะครับให้เราเนี่ย นะครับ ยกระดับของ ฟ้าหลวงในภาคใต้นะครับสามารถยืนเทียบเคียงกับบริษัททุกบริษัทได้แน่นอนด้วยระบบด้วยกลไกนะครับด้วยกลไกทุกอย่างนะครับผมว่า
โอ้ ย สุดยอด อืม
บริษัทฟ้าหลวงสามารถกระจายในทุกพื้นที่ของภาคใต้ได้ เร็วที่สุดนะครับเร็วที่สุด แล้วก็ตอบโจทย์กับ ทีมงานผู้นำทุกคนสามารถไป บอกกับทุกคนทุกบริษัททุกองค์กรนะครับว่าเราทำธุรกิจฟ้าหลวงนี่ครับ เราภูมิใจนะครับภูมิใจว่าเรายืนอยู่บนเส้นทางนี้ของบริษัทฟ้าหลวงเนี่ย
ครับ
เรามีพลัง เราสามารถไปเล่าความสำเร็จนะครับความสำเร็จความเป็นมาของบริษัททุกๆอย่างเราสามารถไป
ครับ
อธิบาย คนเหล่านั้นนะครับให้เข้าใจว่าทำไมถึงเราต้องทำธุรกิจฟ้าหลวง
ครับ
หลายคนเปลี่ยนใจนะครับเปลี่ยนใจมาเริ่มศึกษาเริ่มศึกษาเริ่มจะถามว่าทำไมทำได้นะครับทำไม พี่ศักดิ์ทำได้ทำไมน้องศักดิ์ทำได้
อืม
ตรงนี้ผมสามารถว่าเปลี่ยนนะครับผมเปลี่ยน ให้ หลายคนเนี่ยหลายคนนี่หันมามองกลับมามองว่า จริงๆ เขาทำได้นะครับเขาทำได้
โอ้เยี่ยมมากๆพี่ต้องบอกว่าสุดยอดมากคือสรุปง่ายๆพี่ศักดิ์ ฟ้าหลวงในมุมมองของพี่เนี่ยมันสามารถปูพรมไปได้ทุกหย่อมหญ้าทางภาคใต้เลยทีเดียวถูกต้องไหมครับพี่
ถูกต้องครับอาจารย์
โอ้โหพี่น้องครับ ขอเลข9อัดแน่นๆให้กับแขกรับเชิญท่านนี้ของผมหน่อยสิครับนี่คือมุมมองนี่คือแนวคิดนี่คือผลที่เกิดจากการกระทำของพี่ศักดิ์ นะครับซึ่งเป็นแขกรับเชิญของเราในวันนี้ ลองนึกดูนะครับนี่ขนาดเป็นผู้นำนะครับแล้วผู้นำระดับสูงที่เก่งๆ ที่เหนือจากพี่ศักดิ์ขึ้นไป คนเหล่านั้นเนี่ย จะยิ่งใหญ่ขนาดไหนแต่ผมเชื่อว่าบุคคลเหล่านั้นไม่ได้ยิ่งใหญ่เพียงแค่การเป็นผู้นำนะครับเพราะความยิ่งใหญ่ของเขาเขาเท่าที่ผมทราบมาเขาจะไม่ยิ่งใหญ่ด้วยตัวตนของเขาแต่เขาจะยิ่งใหญ่ทั้งทีมเลย ทั้งทีมคือขึ้นไปยิ่งใหญ่เพื่อไปรับความสำเร็จ โอ้ผมชื่นใจมากนะครับที่มีผู้นำที่มีแนวคิดที่ดีแบบนี้ พี่ศักดิ์ครับผมต้องขอขอบพระคุณนะครับพี่ศักดิ์มากๆนะครับแล้วก็อยากจะ บอกถึงท่านสมาชิกคุณผู้ฟังทุกท่านนะครับวันนี้ผมได้รับเกียรติจากคุณวิชยศักดิ์แก่นทองหรือพี่ศักดิ์ของเรานะครับ มาพูดในรายการแล้วก็ให้กำลังใจบอกถึงมุมมองบอกถึงการกระทำ ในธุรกิจของตัวพี่แกเองผมคิดว่าหลายๆท่านคงพอจะได้ จุดได้แนวได้ไอเดียนะครับจากพี่ศักดิ์คนนี้นะครับขอให้ทุกท่าน กดหัวใจเป็นการขอบคุณและให้กำลังใจกับพี่ศักดิ์แขกรับเชิญของเราวันนี้อีกสักครั้งหนึ่งครับขอแน่นๆเน้นๆโนๆหน่อยนะครับ โอ้เยี่ยมยอดมากพี่ศักดิ์ครับผมต้องขอกราบขอบพระคุณมากๆนะครับพี่ที่ให้เกียรติในวันนี้นะครับพี่ขอบพระคุณจริงๆครับผม
ขอบคุณครับอาจารย์ครับ
ครับผมครับพี่สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับนี่ครับคุณผู้ฟังครับ เรา จะมีแบบนี้ ในทุกอาทิตย์ครับ แล้วในแต่ละสัปดาห์เราก็จะแพลนกันไปเรื่อยๆผมก็พยายามจะเฟ้นหา บุคคลที่สำคัญสำคัญมีแนวคิดดีๆมีการกระทำดีๆมีวิธีการต่อยอดทางความคิดที่ดีๆ เอามาแบ่งปัน เอามาช่วยกันแชร์ หนึ่งในนั้นอาจจะเป็นใครก็ได้ที่กำลังฟังอยู่อาจจะเป็นรอบที่2รอบที่3หรือคนที่ยังไม่เคยถูกเชิญนะครับ ไม่ต้องเกรงนะครับอยู่ในนี้สบายๆเราคุยกันแบบพี่แบบน้องนะครับทุกท่านเห็นดีด้วยไหมครับถ้าใครเห็นดีด้วยกด1หน่อยครับนะกับรายการแบบนี้ที่เราทำแบบสบายๆแบ่งปันกันมีอะไรก็มาแชร์กันนะครับมีแขกรับเชิญมาอะไรอย่างนั้นนะครับ นะต้องขอบพระคุณมากๆกับคุณผู้ฟังนะครับเอาละครับ <coughs> ถึงช่วงสุดท้ายนะของรายการสำหรับผมแล้ว วันนี้ที่ดำเนินรายการมาก็อาจจะมีข้อมีคำนะในบางคำ ในบางประเด็นที่อาจจะมีคำไม่เพราะไม่อะไรก็ตามผมต้องกราบขอโทษด้วยนะครับเนื่องจากว่าเวลาเราใช้เวทีนี้เพื่อการพูดคุยเพื่อการอธิบาย มันไม่ใช่เวทีที่เราเห็นหน้าเห็นตาแต่มันเป็นเวที New Normal ที่เราต้องใช้แบบระบบออนไลน์เพื่อให้ทุกคนตื่นตัวไม่ง่วงเหงาหานอนแล้วก็ เขาเรียกอะไรอ่ะ entertain ร่วมกันถามปุ๊บกดแบบ เราในฐานะผู้พูดก็รู้สึกว่าเรามีเพื่อนมีพี่มีน้องอยู่ตรงนี้นะคอยกดคอยนู่นคนนี้เราก็ยังรู้ว่าเราไม่ได้โดดเดี่ยวเดียวดายที่นั่งคุยคนเดียวเหมือนนักจัดรายการวิทยุถูกไหมครับ ผมถ้าพูดอะไรไม่เพราะไม่ดีหรือว่าเป็นคำที่ไม่สุภาพต้องกราบขออภัยทุกท่านด้วยนะครับสำหรับวันนี้แล้วผมหวังใจว่าหลายๆท่านก็คงจะได้ข้อคิด นะครับก็อย่าไปท้อกับสิ่งที่มันผ่านมาอย่าไปถอยกับหลุมพรางที่เราเคยเจอ แต่ให้มองไปข้างหน้าว่าความยิ่งใหญ่ต่างหากครับที่มันรออยู่นะครับใน Fahluang คุณอยู่ ผมก็อยู่ คุณเดินผมก็เดินเราจะไม่ทิ้งกันเราจะประคองกอดคอกันไปจูงมือกันไปและก้าวถึงฝั่งฝัน ปูพรมทุกหย่อมหญ้าใต้กลางเหนืออีสานใต้ออกตกทั้งหมดเลยขอบคุณครับแล้วพบกันใหม่นะครับสวัสดีครับ